หวัดดี FC บ่าวสรท่าไร่สิพามาเบิ่งมุมสูงของโคกหนองนาของบ่าวสอนครับมื้อนี้ พี่น้อง เอาติดตามชมไปนำกันนี่ละยาวๆไปเลย
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับพี่น้องนะ
ไปเรื่อยๆ
เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับสไตล์บ่าวสรท่าไร่นะครับได้ทำการออกแบบและก็ ให้แมคโครมาจกลอกนะครับจากที่ดินมองนี้มันเป็นไร่นาเปล่าเนาะไอ้บ่าวสอน
แม่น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 
นะครับไอ้แมคโครมาจกตามแบบนะครับฉบับของเราเลยนะครับ มีการขุดคลองใส่ไก่คลองเก็บน้ำและก็เป็น ตัวห้วยสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับพี่น้องเพื่อให้น้ำมันอยู่กันแม่นบ่
แม่นเพื่อที่มันสิบ่ได้ลดลงหลายเพื่อยามแล้งสิให้อัน
แม่น
สระตัวใหญ่ๆนี่เป็นดันหมู่ไว้ครับ
ครับแล้วก็มีสาถิ่มท้ายนะครับตัวข้างล่างนะครับเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเพิ่นนะครับนี่ครับเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับมุมทางหลังเนาะพี่น้องเนาะของโคกหนองนาเรานะครับรอบข้างนี่ใส่เป็นสังกะสีแอบเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
เพื่อบ่ให้ปลาและก็งูนะครับจากทางอื่นบืนเข้ามานะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงปลาไว้หลายนะครับ แล้วก็ริมขอบสระกับประดับปลูกประดับด้วยกล้วยนะครับเพื่อ เป็นพืชที่แบบทำเงินระยะไวเนาะพี่น้องเนาะเอาผลมันไปขายได้นะพี่น้องเนาะ
ขายไปหลายสุดแล้วพี่น้องเอ้ยกล้วย
แล้วก็ปลูกตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ศาลาน้อยฝั่งนี้ครับเอาไว้ต้อนรับ FC นะครับเนี่ย
FC อยากมาเยี่ยม
หากเฮ็ดแล้ววันอาทิตย์นี้ละ
เพื่อ FC อยากมาเยี่ยมหมองจอดรถจอดลากครับโอ้พี่น้องทางเข้านะครับก็สะดวกสบายทางเข้าก็
โอ้ยกว้างขวาง
สบายเลยแหละพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเสาฟอกเสาไฟนะครับไฟฟ้าก็ฮอดแล้วนะครับ ผลเบิ่งภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับบ่อข้างๆนี่ไอ้บ่าวสอนเราเลี้ยงปลากดกับปลาหมอชุมพรปลาหมอใหญ่ นะครับ แล้วก็
อันบ่อใหญ่นี่เลี้ยงปลาดุกครับนี่บ่อใหญ่นี่
บ่อกลางสี่เหลี่ยมเลี้ยงปลาดุกนะครับ
บ่อใต้สุดนี่เป็นปลา นิลกับปลาตะเพียนครับ
แต่ว่ามีปลาดุกหน้ารุดเข้ามานะพี่น้อง
แต่ว่า อันยามปลาอ้วยนี่ครับปลาค่อใหญ่ปีเมื่อกี้นี่เกือบ10โตส่ำขานะครับ
ป๊าดโถพี่น้องนะครับหลังจากมาตึกกินทดสอบมาแล้วปุ้ยแต่ปลามันบืนมาแต่ไร่นาเนาะ
นี่นะ แม่นมัน
ปลาค่อมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เพื่อฮอดพอฮอดยามแล้วปลาอ้วยนี่มันสิหาหนองน้ำนะครับ
ครับ
ได้กินปลาค่อใหญ่ฟรีๆเลยครับบ่ต้องเลี้ยง
บรรยากาศนะพี่น้องเนาะพู้นนะภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเบิ่งแต่พื้นราบมาโดนแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาสเอาโดรนขึ้นไปบินนะครับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่น้อง FC บ่าวสรท่าไร่นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจนะครับของเกษตรรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับในการ ออกแบบจัดสรรทรัพยากรในพื้นที่ให้มันเห็นประสิทธิภาพที่สุดนะครับพี่น้องปลาก็ได้ขายนะครับเหลือกินก็ จังขายนะพี่น้องเนาะ
โซลาร์เซลล์ก็ใช้แบบออโต้ครับบ่ต้องมาอันนั้นให้มันควบคุมทำงานเองของมันเลย
เป็นการรดน้ำอันพวกผักผลไม้ต่างๆด้วยระบบโซลาร์เซลล์แสงแดดนะครับ เราก็เจาะ
เป็นระบบออโต้ไม่ต้องใช้แบบแมนนวล
เป็นระบบ off grid นะครับมีแสงแดดมันก็สิทำงานอัตโนมัตินะพี่น้องเนาะนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ตั้งอยู่เลาะๆนอกบ้านเนาะนอกหมู่บ้าน แต่ว่าหากมีไฟฟ้าเขามาถึงแล้วนะครับเราก็ดึงมาเองได้พี่น้องดึงมาเป็นกิโลพุ่นละนะครับหลายกิโลพุ่นละนะครับ
เบิดอยู่ครับเบิดไปประมาณหลักเจ็ดนี่แหละครับ <laughs>
งบประมาณเกือบ 100,000 บาทพุ่นละเอาคร่าวๆเลยพี่น้อง บรรยากาศทั้งข้างสังเกตได้เลยครับบ่มีบ้านเรือนเลยนะครับมีโคกหนองนาบ่าวสอน
มีแต่ญาติพี่น้องเดียวกันนี่แหละอยู่โซนนี้
ตั้ง เทอเลอร์อยู่โซนนี้หลังเดียวงามกว่าหมู่ครับพี่น้องนะครับ เห็นบ่ครับบรรยากาศทั้งเทิงพุ่นนะโอ้พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วมีความสุขหลายหลายนะครับพี่ใดอยาก ออกจากงอกจากงานมาเฮ็ดเกษตรโคกหนองนาสไตล์บ่าวสอนนะครับบ่าวสอนก็เคยเป็น วิศวะโรงงานคือกันนะครับพี่น้องออกมาเฮ็ดเกษตรแล้วผันตัวมาเป็นนักธุรกิจพร้อมนะครับพี่น้องก็เฮ็ดไปควบคู่กัน ถือว่าประสบผลสำเร็จมากๆนะครับในปีนี้นะครับกับภรรยาเพิ่นเจมดนะครับเอาภาพบรรยากาศมุมสูงเห็นแล้วก็สุขใจสบายตาไปนำเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจว่าบั้นปลายก็สิมีความสุขหลายๆพี่น้องเลยนะครับคุณนะเอาคลิปสุดท้ายนี้บ่าวสอนกะ
เว้าหลายใหญ่ห้างครับเอา
ฝาก
สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสอนนำเด้อสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้